เหนื่อย ที่คิดไว้ก็ประมาณนี้ อันนี้คือเอาไว้ในรถเพราะเป็นเสื้อผ้าที่เราจะกลับมาอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าขึ้นรถตู้กลับกรุงเทพ อันนี้ก็คือ ซื้อมาเนี่ย150เพราะว่าจะใส่แค่มือถือ แว่นตาทิชชู่ขนมอะไรเงี้ยนิดหน่อย แล้วก็แน่นอนเป้น้ำหนักเนี่ยเป้น้ำ3 ลิตรนะแต่มะนาวว่ามันชันพอมันชันเรามัวแต่หยิบเดี๋ยวก็คงจะเวียนหัวตะคริวกินนะก็หนักก็ไม่เป็นไรแต่เรากินไปเรื่อยๆก็หมด ทั้งหมดก็8 กิโลกรัม โอเคไว้เขาหลวงสุโขทัย 3.7 กิโลเมตรนะคะ เราจะไปพิชิตด้วยกัน แล้วปลาส้มล่ะ ไปไหม <laughs> มายัง บายบายแม่ไปเที่ยวกันนะ ก็ตอนนี้สมาชิกทั้งหมด 10 คน 11 คนรวมคนขับ ใกล้3 ทุ่มแล้วนะคะก็มารายงาน5 คนเพราะว่าฝนตก แต่ตอนนี้หยุดแล้วเดี๋ยวก็ น่าจะพร้อมกันในอีก10 นาทีนี้แล้วเราก็จะนั่งรถตู้คันนี้ไปเลย จาก MRT จตุจักรทางออกนะคะที่มีลานจอดรถก็เช่นเดิม รถตู้นะคะของพี่จ๋าแล้วนี่เองเราไปกับพี่จ๋าบ่อยมาก <laughs> ก็คนละ 1,200 บาทนะคะเดินทางวันนี้วันที่ 4 ตุลา จ้าไปเที่ยวกันไปเดินป่ากัน รถดีนะคะ รถ VIP เลยนี่ เดินทางกันวันนี้ 4 ตุลานะคะไปถึง อุทยานแห่งชาติ ที่เขาหลวงสุโขทัยเนี่ยก็ประมาณเช้ามืดนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปแวะตลาดแล้วก็ซื้ออาหารที่เซเว่นกับที่ตลาดขึ้นไปกิน บนเขาหลวง1 คืนแต่ถ้าเราไม่ได้ซื้อไปบนนั้นก็มี ข้าวไข่เจียวโอเคเดี๋ยวตามเราไปเที่ยวกันเขาหลวงสุโขทัย
แล้วก็ ไปจอดอีกทีหนึ่งก็ปั๊มไอ้ที่ตลาดเมืองเก่า
จอดกี่ปั๊มคะ
ดีมาก นะ
จอดเนี่ยระหว่างทางจอดกี่ที่คะ
เพราะถ้าเราไปนี่ผมจะไปจอดปั๊มถ้าเราปวดท้องก็บอกผมได้ครับเดี๋ยวแวะได้เลย